เกิดมาใช้เวรเกิดมาใช้กรรม อี พี ที่สี่ จะเป็นยังไงไป ดูเลย สวัสดีเด็กใหม่ ฮึมฮึม มันไม่สำคัญหรอกว่าเสียงใคร เจ็บคอ โอ้โอ้โอ้เจ็บคอชิบหายเลยเนาะ โอ้ยแหมต้องไปกินไอ้ต้องไปกินพาราเซตามอลซะหน่อยนะเอ้ยแล้วมันเกี่ยวอะไรกับพาราเซตามอลอันนี้มันไอ โอ้ต้องไปกินยาแก้ไอหน่อยแล้วแม่งบรรเทาอาการบรรเทาอาการเจ็บคอ ฟิว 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 โอ้โหเสียงดังชิบหายเลยเนาะ เธออยู่ที่ไหนไม่สำคัญหรอก แต่ที่เรารู้เธอเดินออกมาเนี่ยเดินออกมาทำไม แต่ที่เรารู้คือ เมื่อวานเนี่ยฉันหนวกหูเสียงนอนกรนของแกมากเลยเสียงดังชิบหายดีเนาะ เออไอชิบหาย อ่าแหละ ไอชิบหายเอ้ยกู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 รำคาญเสียงไอ้ที่ว่าแบบเนยนึง เธอนอนกรนเนี่ยโอ้โห แล้วเธอมาเดินเล่นอะไรในป่าเนี่ยฮะ เออเมื่อวานจะหลับจะนอนก็ไม่ได้นอนเนาะ เออแล้วฉันก็ขำไปด้วยเนี่ยเมื่อวานเนี่ยเออโอ้ย เอาเถอะเลยฉันจะปล่อยเธอไว้อย่างนี้แหละ ฮึ เออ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 เฮ้ยเดี๋ยวเธอเป็นไรหรือ ขอจิ้มเธอหน่อยดิ จึ๊กแอะ เอ๊ะ มีเสียงอะไร เสียงเหมือนพยูนเลย โอ้ ทำไมเสียงมันเหมือนพยูนจังเลยวะ นี่ แอะ อะเธอยังมีชีวิตอยู่แล้วเนี่ย จิ้มต่อย แอะ อืม แอะอืมแอะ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 โอ้ยพอแม่ง โอ้โหเฮ้ย ก็จบกันไปแล้วนะครับกับเรื่องเกิดมาใช้เวรเกิดมาใช้กรรม อี พี ที่สี่ อี พี ต่อไปเป็นตอนจบ คลิปจะยาวนะ อ่าไม่ก็หกนาทีเจ็ดนาทีอะไรประมาณนี้ โอเค งั้นขอตัวไปนะ